ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์การค้า TERMINAL 21 ด้วยนะคะ
ครับผม
ปีใหม่นี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญให้ตัวเองไหมคะ
ก็จริงๆแล้วของขวัญให้ตัวเองก็มีบ้างแล้วครับก็ทีก็ปลูกบ้านหลังใหม่ให้ตัวเองแล้วก็แบบว่าทำห้องอัดให้ตัวเองแล้วแต่ว่าของขวัญที่อยากได้มากๆปีนี้คืออยากให้ทุกคนเนี่ยครับที่เป็นแฟนๆของกันนภัทรมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนได้
โอ้ ค่ะ
ดูแลตัวเองนะครับร่างกายสุขภาพแข็งแรงมากๆแล้วกันนี่ก็คือความสุขที่เป็น2เท่าของผมแล้วนะครับผม
ค่ะ สา คืนพิเศษแบบนี้มีคนพิเศษด้วยหรือยังคะมีคนพิเศษแล้วยัง
ยังครับยังไม่มีครับยังไม่มีครับใช่
หา สักคนไหมคะ
ยังไม่รีบครับ ยังไม่รีบครับผม
ยังไงก็ติดตามกันนะ
ชีวิตยังยาวไกลครับผมใช่ครับ
ค่ะ ไปเรื่อยๆทำผลงานดีๆให้แฟนๆดีกว่าเนาะ
ใช่ไปเรื่อยๆครับผม
นะคะ <laughs> โอเคสุดท้ายนี้อยากจะให้กันนะคะฝากผลงานให้กับแฟนๆด้วยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับผมก็ปีหน้าจะมีละครทีวีครับเรื่องบัลลังก์เมฆครับผมรับบทเป็นปรกในเรื่องครับก็ฝากติดตามทางช่องวันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับกันนภัทรด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สนุกสนานกันไปนะคะ เดี๋ยวแฟนๆให้ทุกคนนะคะ safe แล้วก็อย่าประมาทด้วยละกันค่ะและนี่ก็คืองาน Gift Fest 2015 นะคะเราจัดกันมาตั้งแต่วันที่ 25 ในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาเรามีการขยายเวลาด้วยนะคะให้ลูกค้าที่ชื่นชอบในการช้อปปิ้งเนี่ยเลือกซื้อสินค้ากันไปจนถึงช่วงเวลา 5 ทุ่มตรงวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะใครที่ชื่นชอบในการเลือกซื้อสินค้าอยากจะให้เราต่อเวลาเราก็จัดให้ตั้งแต่ 25 ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เท่านั้นค่ะสินค้าต่างๆมากมายนะคะที่ให้คุณได้เลือกซื้อได้อย่างถูกอกถูกใจถูกใจทั้งผู้ให้แล้วก็ถูกใจทั้งผู้รับด้วยนะคะพื้นที่ในการจัดงานทั้งหมด3ชั้นกิจกรรมด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นชั้น LG ชั้น G ไปจนถึงชั้น A นะคะส่วนลดสูงสุดถึง 80% รวมไปถึงโปรโมชั่นต่างๆมากมายด้วยใครที่ใช้บริการของบัตรเครดิตนะคะอย่าลืมว่าการซื้อจะให้เครดิตยิ่งมีราคา ซื้อสินค้าครบ 3,500 บาทนะคะเราจะได้รับของที่เป็นรางวัลโปรโมชั่นของเราเลย
เอาอะไรเซ็น พี่ชื่อว่าพี่เบบี้
พี่ผมไม่ถนัดเลยครับ
พี่เบบี้ พี่เบบี้แป๊บหนึ่งครับ เนี่ยรูปนะ แหม ครับผม พี่เบบี้
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะคะ ขอส่ง ให้ กัน
ครับไปเจอกันนะพี่กัน
ปิดกระจกนะ
อย่าเพิ่งดิ หายคิดถึงก่อน ปีใหม่ที่ไหนนะ ที่บ้าน ปีใหม่
บอกครับ
ส่งบาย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 
ไปเกาหลีครับ ครับเจอตอนเย็น